ตอนที่ สี่จุดหกจุดเก้า ประวัติและความเป็นเลิศของพระอสิติมหาสาวก ลำดับที่ สามสิบสาม ถึง สามสิบหก บทที่ เก้า คาถาชินบัญชร สามสิบสี่ พระรัฐปาละเถระ เอตทัคคะผู้บวชด้วยศรัทธา เป็นบุตรของเศรษฐีหัวหน้าหมู่บ้าน ถุระ เมืองโกธิตนิคม แคว้นกุรุ ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จาริกไปยังแคว้นกุรุ พระรัฐปาละเถระขอบวชแต่มารดาบิดาไม่ให้บวช พระพุทธเจ้าจึงไม่บวชให้ ทำให้เสียใจ นอนไม่ยอมลุกขึ้น อดอาหารอยากตาย บิดามารดาเพื่อนปลอบใจให้กินอาหารก็ไม่ยอม จนบิดามารดายอมให้บวช เมื่อบวชแล้วบำเพ็ญสมณธรรมเจริญวิปัสสนาได้สำเร็จพระอรหันตผลถึงที่สุดของพรหมจรรย์และดับขันธ์ปรินิพพานในเวลาอันควร สวัสดีค่ะ